สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับสีมันจะลางๆหน่อยนะเพราะว่าลายบนเสื้อเนี่ยเป็นเหมือนสีไม้ที่น้องใช้เขียนเขียนวาดวาดเอานะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ผมรักแล้วก็เอ็นดูมากๆจนยกตำแหน่งโอชิ ให้ไปเป็นที่เรียบร้อย สักพักใหญ่ๆนานมาแล้วนะครับก็ตั้งแต่น้องเข้าวงเลยว่าได้นะครับก็คือน้องพะแพงสุพัชยาคำเงินสมาชิกรุ่นที่สองของวง CGM โฟร์ตี้เอท และน้องก็เป็น น้องเล็กของวงนะขณะนี้อยู่ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วว่าอ่ะอิสุตารินะประกาศในงาน มัสริ ว่าจะมี การรับสมัคร น้องๆรุ่นที่สามเข้ามาสู่วงนะครับมาออดิชั่นกันก็ใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะครับก็ ใครสนใจก็มาสมัครกันได้นะครับเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับและ ถ้าน้องๆรุ่นที่สามเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยก็หมายความว่า น้องพะแพงก็จะกลายเป็นรุ่นพี่เป็นเซนไปขึ้นมาทันทีนะครับ ด้วย ความเป็นรุ่นนะอายุอะไม่แน่รุ่นสามเข้ามาจะอายุมากกว่าน้องทุกคนก็ได้ ในความเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นสองมีรุ่นสามเข้ามาน้องก็กลายเป็นรุ่นพี่แน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น น้องเล็กเมื่อก้าวไปเป็นรุ่นพี่เนี่ย <coughs> ผมมองว่า เขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ น้องๆรุ่นสามได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสิ่งที่น้องทำมาตลอดตั้งแต่เข้าวงหนึ่งปีนิดๆเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันมัน มันดีมากๆนะดีมากๆจนผมรู้สึกว่าถ้าใครอยากเข้า มาใช้ชีวิตเป็นไอดอลตรงนี้ เอาสิ่งที่น้องพะแพง ทำนำไปปรับใช้กับตัวเองเนี่ยรับรองคุณจะ มีคนรักมีคนเอ็นดูมากมายแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมเอ็นดูน้องพะแพงจนถึงทุกวันนี้ก็ด้วย หลายสิ่งหลายอย่างที่น้องทำนั่นแหละนะครับสิ่งแรกก็เลยก็คือเอ่อ ฝันไม่เคยหนีเราไปไหนนะครับเป็นเนื้อเพลงท่อนหนึ่งของเพลง เอ่อเราจะไม่หนีจากความฝันนะครับซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของน้องๆรุ่นที่สองวง CGM โฟร์ตี้เอท ที่น้องพะแพง ร้อง ไม่รู้กี่รอบแล้วแล้วน้องก็จดจำไว้ว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของน้องนะครับในเรื่องของฝัน ไม่เคยหนีเราไปไหนเนี่ย ต้องบอกว่ามันมาตั้งแต่แบบ น้องตัวเล็กตัวน้อยแล้วอะนะครับคือถ้าใคร ไปสืบประวัติกันดีๆก็น่าจะทราบว่าการที่น้องมาสมัครออดิชั่นเข้าสู่วง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นที่สองเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกของน้องนะครับก่อนหน้านั้นน้องเคยมา ออดิชั่นครั้งหนึ่งแล้วก็คือตอน เปิดวงรับสมัครรุ่นที่หนึ่งใหม่ๆนะครับน้องก็มาสมัครออดิชั่นเหมือนกัน แต่ว่าพลาดไปไม่ติดนะครับแล้วก็ สังเกตระยะความห่างไหมครับการออดิชั่นรุ่นที่สองการออดิชั่นรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมันห่างกันเกือบ สี่ปีอ่ะซึ่งตอนนี้น้องอายุสิบหกปีกว่าๆจะสิบเจ็ด ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นนะ สิบสองกว่าๆจะสิบสามนั่นหมายความว่า น้องเด็กมากๆเลยนะเด็กมากๆให้นึกถึง นึกถึงตอนซัจจังมาสมัครเข้าวงอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับแต่ อ่ะซัจจังเขาประสบความสำเร็จ สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกวง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ได้แต่ว่า น้องพระแพงตอนนั้นน่ะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับน้องตกรอบน้องไม่สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ได้ ซึ่งณตอนนั้นน้องอายุสิบสองกว่า สิบสองกว่า ยังเด็กมากๆอ่ะพร้อมที่จะผิดหวังอะไรง่ายๆอยู่แล้วแล้วอาจจะแบบ เปลี่ยนเส้นทางเดินในชีวิตได้ทุกเมื่อเลยไปทำอย่างอื่น ที่ตัวเองชอบมากกว่าหรือ มีสิ่งเร้ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าน้อง จะหนีแทบจะหนีจากความฝันได้ง่ายๆมากๆในช่วงเวลานั้นนะแต่ว่า น้องก็ไม่เคยหนีจากความฝันนะน้องก็ยังมีความฝันแรงกล้า ที่อยากจะเข้ามาเป็นไอดอลของวง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ให้ได้คิดดูแล้วกันว่าน้องรอมาเกือบสี่ปีอะ ถึงจะได้โอกาสอีกครั้งอะเพราะวงก็ยังไม่ประกาศรับออดิชั่นสักทีใช่ไหมรุ่นสองแล้วน้องรอได้แล้วก็ พอประกาศออดิชั่นแล้วน้องก็ต้องมาฝึกซ้อม ทำการบ้านทำทุกอย่างเต็มที่กันใหม่เพื่อเตรียมตัวออดิชั่นให้ คณะกรรมการเห็น ความสามารถของน้องให้ได้ว่าน้องคู่ควรจริงๆซึ่งก็ต้องปรับอะไรเยอะจากสิบสองสู่สิบหกครั้งแรกน้องผิดหวังก็ต้องเสริมเขี้ยวเล็บเสริมอะไรมากขึ้นแล้วก็ สุดท้ายความฝันของน้องก็เป็นจริงจนได้นะครับน้องก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิก รุ่นที่สองของวง ซี จี เอ็ม เข้ามาเป็น ไอดอลของ สี่สิบแปด Group ตามที่น้องฝันได้ในที่สุดนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองเลย ก็คือ ทำทุกอย่างสุดแรงที่มีนะครับไอประโยคสุดแรงที่มีเนี่ยคนฟังแล้วจะงงๆนะอันนี้มันเพลงเนื้อเพลงวันใหม่ของรุ่นสี่ชัดๆแต่น้องพระแพง เป็น ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นสองมันมันคนละเพลงแอดมินมึงมั่วอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับผมรู้สึกว่าไอ้คำว่าสุดแรงที่มีอ่ะมันไม่ได้ใช้แค่ น้องๆรุ่นสี่เท่านั้นหรอกนะครับใครก็สามารถใช้ได้ใครสามารถสามารถทำนำคำว่าสุดแรงที่มีไป ใช้ในชีวิตของตัวเองได้ทั้งนั้นนะครับก็เหมือนกับน้องพระแพงนั่นแหละที่ทำทุกอย่าง สุดแรงที่มีจริงๆพอเข้ามาในวงนะครับเราจะเห็นเลยว่า น้องขยันฝึกซ้อมซ้อมร้องซ้อมเต้น มากๆนะผมผมผมก็ดูอยู่แหละว่าเออน้องเป็นยังไงน้องก็ดูขยัน แล้วก็สามารถเต้น ตามพี่ๆทันพี่ๆได้แต่อาจจะยังไม่แข็งแกร่งมากนะอาจจะไม่แบบ เอ่อเป๊ะมากนักเพราะว่า ด้วยขนาดตัวของน้องกล้ามเนื้ออะไรยังเด็กอยู่อะนะกล้ามเนื้อยังไม่ขยายหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อกันไป เสริมสร้างประสบการณ์ แนวคิดอะไรกันไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือน้องน้องไม่ถอยอะน้อง น้องพยายามฝึกเต้นให้ได้ทุกแนวทำไม่ได้น้องก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะพยายามทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ย ใจน้องสู้ สู้มากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องร้องเรื่องเต้นนะครับ สิ่งที่น้องโดดเด่นมันก็มีหลายอย่างอะอย่างเรื่องไลฟ์เขาก็มอบหมายให้ member ต้องมาไลฟ์ต่อเดือนกี่ครั้งกี่ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป น้องก็ทำหน้าที่ตรงนี้เต็มที่มากๆนะครับไลฟ์ของน้องพระแพงนี่ผมสัมผัสได้เลยว่าน้อง น้องใส่ใจแบบการไลฟ์มากๆจริงๆอ่ะไม่ใช่มาไลฟ์พ้นๆส่งๆให้พ้นตัวไปแต่น้อง น้องมีคอนเทนต์มีอะไรเตรียมมาตลอดมีเรื่องมาเล่าสนุกให้ฟังสนุกสนานตลอดนะครับซึ่งผมมองว่า น้องพระแพงเป็นคนที่ไลฟ์เก่งมากๆนะมีทักษะ การ ไลฟ์คล้ายๆน้องจ๋าคล้ายๆน้องจีจี้ไอดอลของน้องเลยนะครับก็คือการ เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พบประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน มาเล่า ให้ดูน่าสนใจและมีความสนุกสนานได้นะครับน้องพระแพงก็เฉิดฉายฉายแสงมากกับเรื่องของการไลฟ์ของน้องเนี่ยแหละนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย น้องก็ยังมีฝีมืออีกหลายๆอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวแล้วก็มีโอกาสได้นำมาอวดกันในงานของวงตามวาระโอกาสต่างๆนะครับอย่างในงาน ลอยกระทงครั้งล่าสุดเนี่ย โอ้โหน้องฉายแสงมากๆแบบว้าวว้าวเลยคือใส่ชุดไทยมันก็สวยอยู่แล้วอ่ะเออน้องก็สาวเชียงใหม่ใส่ชุดไทยแบบมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่า สิ่งที่ทำให้น้องโดดเด่นขึ้นไปกว่านั้นก็คือการรำไทยที่น้องรำสวยมากๆจริงๆผมดู คลิปนะไม่ได้เห็นสดๆอะเสียดายเหมือนกันดูดูในคลิปที่เขาอัดกันมาเนี่ยแบบ โหน้องรำโคตรสวยเลยนะครับคือน้องก็เรียนนาฏศิลป์มาก่อนคือ แล้วน้องก็นำมาปรับใช้กับงานของวงที่โอ้เฉิดฉายเฉิดฉายมากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้ว ในเรื่องของการเรียนกิจกรรมที่โรงเรียนน้องก็ไปบกไม่บกพร่องนะครับก็ เห็นได้ทำกิจกรรมเป็นนางเอกละครเป็นดรัมเมเยอร์งานกีฬาของโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห น้องทำทุกอย่างสุดแรงที่มีจริงๆและน้อง balance ทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงาน ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะมาเรื่องต่อไป เอ่อ แค่ยื่นมือไปอาจถึงวันนั้นในสักวันหนึ่งนะครับก็ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าเด็กสาวที่เข้ามาสู่จักรวาล โฟร์ตี้เอท Group เนี่ย มีความฝันอย่างเดียวทั้งนั้นแหละว่าอยากประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ในพื้นที่ตรงนี้เช่นการติดเซเบอร์ซึได้เป็น center หรือว่ามีรายชื่อติดอันดับ จี อี อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่น้องเข้ามาในวง สิ่งที่น้องประสบความสำเร็จมีอยู่อย่างเดียวก็คือมีรายชื่อติดเพลงเดบิวต์ของรุ่นใช่ไหมครับแต่ว่า นอกเหนือจากนั้นแล้วอ่ะ น้องก็ยังไปไม่ถึงความฝันตรงนั้นนะครับเช่นการติดเซเบอร์สึที่น้องฝันมากๆก็ยังไปไม่ถึงหรือว่าการติด จี อี อันดับใน จี อี ครั้งแรกที่น้องลงสมัครน้องก็ยังไปไม่ถึงนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือ น้องไม่หยุด ไม่หยุดความฝันตรงนั้นนะไม่หยุดที่จะยื่นยื่นมือเพื่อไปคว้าโอกาสมันมาให้ได้นะครับน้องพูดมาเสมอเลยว่า นี่ไม่ใช่ ครั้งสุดท้ายในชีวิตซะหน่อยมันเพิ่งเริ่มต้นอะไรประมาณนี้แนวคิดของน้องจะประมาณนี้นะครับผมก็เลย ค่อนข้างมั่นใจว่าน้อง ไม่หดมือกลับแน่นอนน้องจะเอื้อมมือเพื่อไปคว้าโอกาสมันมาให้ได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมผมมั่นใจว่าน้องจะได้ ตรงนั้นมาตอบแทนแน่นอนการติดเซเบอร์สึผมมั่นใจมากๆมันต้องมีสักวันที่น้องติดแน่ๆแล้วผมคิดว่า ไม่ใช่การติดเซเบอร์สึน้องจะมีโอกาสได้ทำโน่นทำนี่มากมายภายใต้ชื่อของพะแพง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับเพราะผมมั่นใจว่า น้องมีดีอยู่ในตัวเยอะแยะมากมายแล้วก็ เอ่อชิเฮนินอิสุตารินะก็เห็นคุณค่าในตัวน้องอย่างแน่นอนนะครับแค่รอเวลาบ่มเพาะอีกสักนิด แล้วถึงเวลาน้องจะเปล่งประกายมากๆอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากให้ เด็กที่อยากจะเข้ามาสู่ตรงนี้เหมือนน้องพะแพงเนี่ยเอาเรื่องราวของน้องพะแพงไปปรับใช้กับชีวิตดูนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า ถึง จะไม่ถึงดวงจันทร์แต่อย่างน้อยคุณก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวและมีผู้คน รักและก็เอ็นดูคุณมากมายเหมือนที่ น้องพะแพงเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้อย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ